สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วทำเองกินเองกับแม่มิ้วเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะชวนมาทำชีสเค้กหน้าไหม้อบด้วยหม้ออบลมร้อนง่ายๆไม่ง้อเตาอบเหมือนเดิมนะคะ สูตรนี้เนื้อละมุนเข้มข้นหอมอร่อยมากๆเลย ใครที่คอมเมนต์ขอกันเข้ามา เดี๋ยววันนี้แม่มิ้วชวนมาทำกินด้วยกันนะคะ ใครชอบเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำเลยค่ะ เริ่มแรกเลยเดี๋ยวเรามาแยกไข่แดงไข่ขาวก่อนนะคะ แค่หนึ่งฟองนะ เราจะใช้เฉพาะไข่แดงในส่วนของไข่ขาวก็นำไปทำอย่างอื่นได้เลยนะคะ แนะนำให้ใช้ไข่ที่ใหม่แล้วก็สดนะ แล้วก็ต่อมาสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือพิมพ์นะคะ ให้รองกระดาษไขแบบนี้ด้วยนะ แม่มิ้วใช้หนึ่งปอนด์ ใครอยากได้เนื้อขนมทรงสูงก็ใช้สักครึ่งปอนด์นะคะ ต่อมาเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ใช้ครีมชีส สองร้อยห้าสิบ กรัม ยี่ห้อตามที่ขึ้นที่หน้าจอเมื่อกี้นะคะ แนะนำให้นำครีมชีสออกจากตู้เย็น พักทิ้งไว้ให้อ่อนตัวนิดนึงก่อน แล้วก็ค่อยนำมาทำแบบนี้จะทำให้เราทำได้ง่ายขึ้นนะคะ ใครจะใช้เครื่องตีไฟฟ้าก็ได้นะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ สูตรนี้จะหวานพอดีใครชอบหวานน้อยหวานมากก็ปรับได้ตามชอบเลยนะคะ คนผสมให้เข้ากันดี แล้วก็น้ำตาลทรายเริ่มละลายค่ะ พอเราคนไปสักครู่ก็จะได้เนื้อแบบนี้นะ น้ำตาลทรายก็เริ่มละลายดีแล้วนะคะ จากนั้นก็ใส่แป้งข้าวโพดนะคะ ตามลงไปค่ะ ใครไม่มีก็ใช้แป้งสาลี แป้งเค้กหรือว่าแป้งข้าวเจ้าก็ได้นะคะ คนผสมให้เข้ากันดีไม่มีผงแป้งสีขาวเหลืออยู่นะ จากนั้นก็ใส่ไข่แดงหนึ่งฟองที่เราแยกในตอนแรกนะคะ ลงไปค่ะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันดีเลยนะคะ พอเข้ากันดีแล้วก็ใส่ไข่อีกหนึ่งฟอง แต่ฟองนี้ไม่ต้องแยกไข่แดงไข่ขาวนะ ใส่ลงไปหนึ่งฟองแบบนี้เลย แล้วก็คนผสมให้เข้ากันดีค่ะ จากนั้นก็ใส่วิปปิ้งครีมตามลงไปนะคะ แม่มิ้วใช้แบบไดอารี่นะ ในส่วนนี้ถ้าใครไม่มีก็ใช้นมข้นจืดหรือว่านมจืดธรรมดาได้เลยนะคะ ค่อยๆคนแบบนี้จนเข้ากันดีค่ะ พอเข้ากันดีก็จะได้เนื้อประมาณแบบนี้นะคะ ก็นำไปเทใส่พิมพ์ที่เราเตรียมเอาไว้ได้เลย พิมพ์แม่มิ้วใช้หนึ่งปอนด์นะ อย่างที่บอกไปแล้วถ้าใครอยากได้เนื้อขนมทรงสูงก็ใช้สักครึ่งปอนด์นะคะ เสร็จเรียบร้อยก็กระแทกพิมพ์สัก สองสาม ครั้งไล่ฟองอากาศ แล้วก็พับขอบขอบกระดาษขายลงด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราอบในหม้ออบลมร้อนซึ่งมีพัดลมเราไม่สามารถปิดได้ มันจะพัดกระดาษให้โค้งงอมาโดนตัวเนื้อขนมได้นะ เพราะฉะนั้นก็ให้พับก็จะดีกว่านะ เราจะใช้ไฟที่ สองร้อย องศาเป็นเวลาที่ สามสิบ นาทีนะคะ หม้ออบลมร้อนของแต่ละบ้านต่างกัน เพราะฉะนั้นให้คอยสังเกตหน้าขนมนะ ใครอยากได้สีเข้มสีอ่อนก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ อบครบที่ สามสิบ นาทีเรียบร้อย นี่เลยนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วใครอยากได้ตัวชีสเค้กหน้าไหม้นะคะ สีเข้มๆก็เพิ่มเวลาอบได้นะ จะเห็นว่าข้างในเขาจะยังเด้งดึงอยู่นะ เดี๋ยวเราจะนำออกมาพักทิ้งไว้ให้เย็นก่อนแล้วก็ค่อยแกะออกจากพิมพ์นะคะ อันนี้แม่มิวก็พักทิ้งไว้ให้เย็นแล้ว ยกออกจากพิมพ์ได้เลย จะเห็นว่าเขาจะยุบตัวลงหลังจากที่เราพักทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ นี่เลยนะ ชีสเค้กหน้าไหม้ของแม่มิวในวันนี้นะคะ ใครชอบก็ลองไปทำกินกันดูนะ เดี๋ยวเราตักแบ่งแล้วก็มาทานด้วยกันนะคะ จะเห็นว่าตัวหน้าขนมนะ จะร่อนนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราใช้หม้ออบลมร้อนมีลมที่ตีเข้าไปนะคะ ถ้าใครใช้เตาอบก็จะสวยกว่านี้นะ เดี๋ยวเราดูเนื้อขนมข้างใน นี่เลยนะคะ เนียนสวยงามใช้ได้นะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติด้วยกันค่ะ นี่เลยนะคะ น่าทานสุดๆเลย รสชาติเนื้อขนมคือนุ่มละมุน รสชาติกลมกล่อม แล้วก็หอมอร่อยมากๆเลยนะ ถ้าใครที่ชอบทานชีสเค้กนะ รับรองว่าถูกใจแน่นอน ก็ลองไปทำกินกันดู ใครทำได้แบบไหนก็มาเม้นบอกกันนะคะ แม่มิวฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องแม่มิวก็ฝากไปกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของแม่มิวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ